เดี๋ยว ลาดซะเยอะเลย ดูชุดต่อไปเลย เอาน้ำมัน เกินไปแล้ว เอาใหม่ โอ้ย โอ้ยเครื่องดับเพลิงเตรียมไว้เลย
ทางโน้นทางโน้นทางโน้น
เหยื่อมาแล้ว นี่ไปต้อนเหยื่อมาเลย
เฮ้ย อย่ามายุ่งกับอูฐข้า
เอามาเลยเอาเหยื่อมาเลย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเนี่ยเดี๋ยวอูฐบ้าเอ้ย
หาเหยื่อมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวอูฐพยศเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอูฐพยศแล้ว
หาเหยื่อเข้ามา
ว่าแล้ว อุดข้า
ทีนี้นายไม่ต้องเสียใจอูฐตายไปเดี๋ยวเราจะทำการแสดงโชว์ให้นายดู
เอาให้ถูกใจนะ
ชุดนี้ต้องถูกใจนายแน่นอนเลย
ชื่อชุดอะไร
ชื่อชุดว่า เผากระดาษกลายเป็นกบ
เฮ้ย นี่แกพูดแล้วนะ
โทรเลยเผากระดาษกลายเป็นกบ
ดูแล้วครับเผากระดาษกลายเป็นกบ
เขาเริ่มเผากระดาษแล้วครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นดับดับ โยนกระดาษปุ๊บกลายเป็นกบครับ
เฮ้ยดูของข้ามั่ง
อะไร
เผากบให้เป็นผี มีชุดไหน
ชุดต่อไปเป็นชุดที่เหี้ยมโหด เป็นชุดที่อำมหิตเข้าใกล้ไม่ได้เลย
เอามาดู
หลีกไปอย่าเข้าใกล้ ถ้าไม่มีวิชาอย่าไปเล่น ใจเย็นครับใจเย็น มัด นี่ ชุดนี้เป็นชุดที่หยอกล้อกันเอาชุดจริงๆถือไว้
มีอะไรอ่ะ เฮ้ย เราคิดว่ามีแต่ในภาพยนตร์ เฮ้ยนาย ขาดแล้ว
ไม่ตัดทำไมอ่ะ
จะบ้าเลย
ทำไม
นี่มันงูปลอมนี่หว่า
งูปลอมไหนงูจริง
คุณผู้ชมครับ เห็นเป็นงูปลอมอย่างนี้ มันเป็นกลลวงให้คุณเท่งตายใจครับ เพราะว่าเรามีกิ้งกือปลอมครับ ผูกติดไว้กับงูเดี๋ยวดูคุณเท่งครับ นั่นเล่นเอาขวัญหนีดีฟอร์ครับวิ่งกระเจิงคุณโหน่งได้ทีวิ่งไล่
กิ้งกือปลอมก็ตกใจเฮ้ย
แน่คนอะไรกลัวกระทั่งกิ้งกือปลอม
ชุดที่เราโชว์ให้ท่านดู
แกรู้จักเราหรือเปล่า ถ้าบอกชื่อไปแล้วแกต้องกลัว
ใครอ่ะ
อามิบ้า
อุ้ยตัวกินสมอง
เรามาครั้งนี้เราต้องการเจอ อาลีบาบา
ท่านจะเจอมาทำไม
สุดท้ายเฮ้ยนี่คือการปล้น เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลย
มีเงินมีทองออกมากอง
นี่คิดยังไงถึงเป็นโจรล่ะท่าน
ก่อน
เป็นคนก็ดีอยู่แล้วคนดีอ่ะ
เอาไว้วันไหนก่อนถ้าเรากลับใจนะเราจะออกรายการใครผิดยกมือขึ้น ใช้โอกาสแก
เฮ้ย
<laughs>
เขาพูดว่าจะเอาเงินเอาทองให้เขาไปสิ
ไป
คนชอบเป็นหมื่นนะเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้อง ได้เงินมาครอบครองตามแผนเราก็ต้องมาแบ่งกันคนละครึ่งสิท่าน
อะไรนะ
เงินนี่เราต้องแบ่งกันคนละครึ่ง
เงินก้อนนี้ เราเอาคนเดียว
นี่ท่านคิดยังไงเนี่ยฮะ
แกไม่มีโอกาสที่ได้ส่วนแบ่งหรอกเว้ย เฮ้ย
ปืนนะเฮ้ยท่านก็รู้นี่ เราเคยชอบปืนที่ไหนล่ะมันเป็นอาวุธที่ร้ายแรงเรามาแลกกันเอา เราไม่ใช่คนโง่
อาลีบาบาอยู่ไหน
อาลีบาบาช่วยข้าด้วย
เรียกมา อยู่ไหน
อาลีบาบา อาลีบาบา ช่วยข้าด้วย อาลีบาบา นี่เจ้าช่างสง่าผ่าเผยเหลือเกิน อ๋อไม่ตอกตะปูพรมไว้อะดิ ก็เป็นอย่างนี้อะดิ ไม่ได้เกี่ยวกับผมเลย
เจ้ามีธุระอันใด
ท่านอาลีบาบาช่วยข้าด้วยอามีบ้าจะฆ่าข้า
อามีบ้าจะฆ่าเองด้วยเรื่องอะไรวะ
เราต้องการสมบัติที่ท่านปล้นมา
ฆ่ามาเลยอย่าเอามันไว้ มันจะมาปล้นสมบัติของท่าน
ฮะ ถ้าขอดีมาให้เห็นทีต้องใช้กำลังแล้วอาลีบาบา
เฮ้ย
ท่านก็เอามีดมาสู้กับมันดิ
ข้าไม่ได้เอามา <laughs>
เฮ้ย
เอา เอ็งเห็นหรือยัง ว่ามีดอยู่บนคอข้ารีบไปซะ ถ้าเอ็งไม่อยากเห็นข้าตายแล้วก็รีบไปซะ เฮ้ย
อะไร
เอ็งเป็นพวกไหนกันแน่วะ
เฮ้ย ช่วงเนี้ยใครแรงอ่ะใครอยู่ข้างนั้น
อาลีบาบา
อะไร
นี่ตามแผนเราแล้ว
สมบัติอยู่ตรงไหน
บอกเขาไปสิ
เอ็งเก่งจริงเอ็งปล่อยมีดมาสู้ตัวตัววะ
ไอ้นี่เวลาโมโหพูดลิ้นพันมากเลย
ไป
จับไอ้อาลีบาบา คนอย่างมันเขาล่ำลือหนาว่าไม่เคยก้มหัวให้กับใคร
ข้าไม่ยอมก้มหัวให้เอ็งหรอกเว้ยปล่อยข้า
ไปคุกเข่าขอร้องเขาสิ
ข้าไม่ยอมคุกเข่าอยู่แล้ว ปล่อยข้าเถอะข้าขอร้อง
คนอย่างข้าเว้ย
ข้าขอร้อง
ไปลุกขึ้นมา
เอา เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย
แกตายแน่
จับมันไว้
เฮ้ย
เอาไป
แกทำคนมีทางสู้แกฆ่าข้าเหมือนฆ่าเนน
ข้าเนน
ฆ่าแมว
ยิงมาเลยนาย
แน่จริงปล่อยข้าสิวะให้ข้าตายดีกว่า
เตรียมตัวตาย
ไอ้ที่ออกก็2 ลูกไอ้ที่ไม่ออกก็3 ลูกข้างในเต็มมาเลย
แสดงว่ามันตันเอามันคุกเข่าลงคุกเข่า เอาละเอาลายแทงมา
เอาไปเลย เอาไว้
<laughs> ต้องให้คมให้คู่กันมันถึงจะยอมให้
เสร็จแล้ว เฮ้ย
ในที่สุด
เอาให้มันดีๆหน่อย
ก็เจอลายแทงจนได้ เอาละ ห้ามกักนะเว้ย
แต่ข้าจะบอกเอาไว้
ไปทางไหน
หนทางที่จะไปพบสมบัติเจ้าต้องผ่านเขาเจ้าจะต้องเจอเสือ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสือน่ากลัว
เสือด้วย
แล้วเมื่อตอน
เดี๋ยวก่อน ข้าต้องเอาอาวุธ
จะทำยังไงถ้าเจอเสือ
<laughs> พร้อม
แล้วแกต้องออกจากถ้ำเสือประมาณตี 5 ในเมื่อแกได้ยินไก่ขัน
ไปไหนต่อ ไก่ขันต้องออกตอนตี 5
ถ้าแกหิวแกบอกแวะกินน้ำเต้า
ถ้าเกิดหิวล่ะ
หิวก็ลงลำธารในลำธารจะมีกุ้งปลาปู
เอาละ
ถ้าในลำธารมีกุ้ง เราก็ต้องมีตังค์ซื้อกุ้ง
ตอนเนี้ยเราพร้อมแล้ว
สุดท้ายอยู่กุ้ง
ไปไหนนะ
เอาเสือเสือ
เฮ้ยยักษ์ตามมันด้วยนะเว้ยเฮ้ย
ใครเอาสุทธิราชไปเนี่ย
เฮ้ยมาดิเฮ้ยตากล้องมา ปลอยกินหมดเลยสมพล
ไม่มาเยอะจังเลย
เฮ้ยทำไมล่ะ
เข้าห้องน้ำก่อนเข้าห้องน้ำหมดเข้าแล้วหมดเข้าแล้ว
โอ้ยไอ้นี่เสียแล้วก็แป๊บเดียวเลิกเลย
เร็วเร็วเร็ว
ใจสอยไปเล่นกับมันเลย
เอาดิ
พอเปิดเดียวเห็นเป็นตัวตนเลยนะ
เอาเดี๋ยวดิเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
อะไรนะ
เสียเวลาเอาดิ
อ๋อเล่นไม่เป็น
จะเล่นไหมเนี่ย
ไม่เล่นแม่เห็นเลยนะตัดนิ้วเลย
อิฟที่เลยที่ตรงนี้เฮง อ๋ออิฟเลย
เฮ้ยอยู่ด้วยกันมันตกใจทำไมนะนั่งที่ นั่งนี่ เร็วๆแม่เสียตาเดียวปอดพวกนี้ปอด
มานานแล้วเหรอ
อ้าว ก็มาตั้งแต่หัวมดออกมาตั้งแต่นู่นน่ะ เอาเนี่ยแล้วแทงเร็วๆจะได้รีบไปแล้วเนี่ยเสียเวลาด้วยหน่อยไปรับลูกด้วย
ของใครอ่ะ
ของเราซื้อมาเอง
โอ้ยชัดเลย ไปก่อนนะมีธุระแป๊บเดียวได้มา
อ้าวเฮ้ยอามีบ้าเราจะเล่นกับใครเนี่ย
ก็เรามีคนเล่นอยู่
เล่นเอง
เอานั่งเลยนั่งเลย
เล่นด้วยมา
แม่ยืนดูตั้งนาน นี่ไก่เสือจะใส่หมวกที่เหมือนตำรวจ อย่าไปใส่หมวกเล่นสิเอานี่แทงดิ ในที่สุดลายแทงข้าก็ได้ ไปดิไปก็ไปแล้วไม่มีอะไรเลย
อย่าให้เจออีกนะ
ใช่นี่ก็เหมือนกันอย่าให้เจออีกนะ
ตกลงอยู่ไหนเนี่ยสมบัติอะ
สมบัติเหรออยู่ด้านหลังเรานี่ไง
เฮ้ย นี่เราเจอถ้ำแล้วเนี่ย
นี่แหละถ้ำของเรา
สมบัติอยู่ข้างใน
ฮบฟติตนมาฮาปนิ ฮาปนิหุตปะฮาปตะกาบุนี
ท่านเข้าไป
ข้าเข้าไปก่อนข้าได้ก่อนนะสมบัติ
นะ
เอาละ เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วอะไรบ้าง
เฮ้ย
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 เฮ้ย แผนมันต้องซ้อนแผนเว้ย
ข้าว่าแล้ว
คุณผู้ชมครับ
เอ็งต้องดัดหลังข้า
คืนนี้แก๊งสามช่าหักหลังกันเองอีกแล้ว
ฮะ หักหลังเลยล่ะ
อย่าลากสิ
แม่ ไม่มีสัจจะในหมู่โจรจริงๆสมและที่เล่นเรื่องอาลีบาบาเดี๋ยวมาดูกัน
มันเลือด มีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเล่า
แล้วจะทำยังไง
ทรมานมันก่อนไปเอาเสือโคร่งมา
เอาเสือโคร่งเหรอเสือตัวใหญ่เหรอ น่ากลัวน่ากลัวเอาอย่างอื่นดิ
ไปเอาขอนลอยมา
ขอนลอยเอา
ขอนลอยชื่อนี้คุ้นๆใช่ไหมครับนี่ลอยกันมาให้เห็นกันจะๆครับคุณหม่ำเห็นเท่านั้นแหละดิ้นพลาดเลย จระเข้ตัวยาวตั้งเกือบ2 เมตรมาอยู่บนหัวระยะประชิดขนาดนี้เป็นใครก็ต้องขนลุกเป็นธรรมดา
เดี๋ยวสิ
แม่เห็นแล้วขนลุกแทนครับคุณหม่ำแกอยู่ไม่ไหวแล้วครับน่ากลัวขนาดนี้เกิดมันหักลงมาจริงแล้วก็เป็นเรื่อง
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย
เดี๋ยวนับ1 2 3ปั๊บเนี่ยไม้จะหักแล้ว
ไม่เอาเฮ้ยไม่เอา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 กูไม่เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอา
เดี๋ยวสิ
ไอ้งูเงี้ยวเขี้ยวกับปลอมกูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่ใช่ของปลอมนี่มันแข่
แมว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เอ๊ะ
ชื่อดิเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
นี่มันใส่ทาน
มันไม่เอาสายถามมันเข้ามาข้างในไม่เล่า เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ใจอะปลาซิวจริงๆเลย
ผมไปไหนนะครับ